โครงการธนาคารความคิด โดยกรมกิจการพลเรือนทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย วันนี้มีน้องๆจากโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน จังหวัดสุรินทร์ มาร่วมฟังการอบรมและระดมความคิด ในหัวข้อการใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมอย่างไร เพื่อให้น้องๆได้ใช้สื่ออย่างถูกต้อง
สี่ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างต่างที่เป็นประโยชน์ เช่น สุขภาพ
ค่ะ และสำหรับสังคมนะคะ หนึ่ง เผยแพร่ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม สอง รณรงค์เรื่องสังคม สาม สร้างแรงบันดาลใจ
สี่ สร้างคอนเทนต์ให้ความรู้ ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายและสร้างสรรค์ครับ
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชน